ครับผมขอกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับ วันนี้เราก็จะมาตามหมอผีเขมรครับพ่อชัยเมื่อคืนได้ต่องวดนะครับ ผมได้เงินได้ได้ไปทำพิธีในป่าช้าเหรอครับพ่อ
ป่าช้าเป็นไอ้เงินช้างสามหัว
ช้างสามหัวนะครับโอ้อันนี้ก็เป็นแนวทางทางรัฐบาลไทยแล้วก็ทั่วไปนะครับผมครับใครที่เข้ามาแล้วก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับทีมงานก็เสนอไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเปิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมตอนนี้เราก็ยังอยู่อุบลราชธานีอยู่นะครับเมื่อคืนมากินเลี้ยงกับพ่อชัยนะมาฉลองพ่อชัยนะครับจนดึกนะครับผมก็เลยนอนซะที่นี่เลยเมื่อคืนก็เลยโชคดีครับเมื่อเช้าเมื่อคืนพ่อชัยเข้าป่าช้าไปทำต่อนะครับผมไปต่องวดนะครับเอาเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังแนวทางของพ่อชัยหมอผีเขมรนะฮะบ้านบ้านพ่ออยู่ที่ไหนนะครับศรีสะเกษ
จังหวัดศรีสะเกษอำเภอกันทรลักษ์
โอ้เขาพระวิหารเนี่ยครับแต่ก่อนขึ้น
ครับเขาพระวิหาร
โอ้ทางทาง
ก่อนจะถึงเขาพระวิหารประมาณสิบสิบสามสิบสี่โล
ก่อนถึงเขาพระวิหารโอ้
ตำบลบึงมะลูแหละ
ครับโอ้ของแท้เลยนะครับเนาะอืมอ๋อแนวทางของพ่อจะเป็นแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังกันครับครับสวัสดีครับพ่อ
สวัสดีค่ะคุณพ่อค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
อั่น มื้อคืนนี้คุณพ่อไปหยังมาเกาะค่ะ
ขึ้นไปเฮ็ดเลขหัวปีท้ายปีเป็นวันดีวันพฤหัสเนาะเฮ็ดเมื่อคืนหัวปีท้ายปีเฮ็ดเงินสร้างสามหัวครับ
โอ้ ซ้ำ ช้างสามหัว
ครับ
ไป ไปแต่มื้อคืนพู้นบ่ค่ะ
ครับไปเมื่อคืนเฮ็ดประมาณจักห้าทุ่มสามสิบเก้านาทีนี่ล่ะช่วงเฮ็ดมันเป็นวันดีของเรา
ห้าทุ่ม อ
หัวปีท้ายปีเป็นวันพฤหัสวันดี
ืม ค่ะ ห้าทุ่มสามสิบเก้า ค่ะ อั่น มื้อคืนนี้ไปเฮ็ดห้าทุ่มเนาะ คนไปนำหลายบ่ค่ะมื้อคืน
บ่คาดคิดว่าเพิ่นสิไปเด้แต่ว่าไปฮอดนั่นเห็นแต่อยู่ปราสาทประมาณห้าหกสิบคนได้นะครับ
ป๊าด
ห้าโอ้
ถึงว่าเพิ่น
ไปไปแบบบ่ บ่ได้นัดหมายแม่นบ่ค่ะบ่ได้บอกไผ
บ่บ่ได้นัดหมาย ไปในนามว่าปราสาทจุดตรงนั้นมันแข็งเนาะก็เลยไป
อืมไปแก้บ่ค่ะมื้อคืน
เมื่อคืนนี่ไปเฮ็ดมันเป็นวันดีหัวปีท้ายปีเนาะเป็นวันพฤหัส
อืม
ค่ะ
เพราะว่าอาจารย์เพิ่นว่าให้เฮ็ดหัวปีท้ายปีแต่ละสิ้นปีนี่ต้องเฮ็ดแบบนี้เนาะ
อืมค่ะ
ไปบัดไปพ้อพี่น้องญาติโยมเฮาเวลาหลายโพดก็บ่เป็นหยังหลายก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบ่ได้เข้าไปนำดอกเพิ่นอยู่ด้านนอกนะ
อ๋อ บ่ให้เข้าไปนำ
ที่เขาไปเฮ็ดไปแต่พวกครูบาอาจารย์นำกันนี่แหละครับ
อืม ค่ะ มื้อคืนแสดงว่า อั่น มื้อคืนนี้ไปเอาเลขจักทุ่มจั่งแล้วค่ะ
ช่วงไปเอาก็ประมาณห้าทุ่มสามสิบเก้านาทีเนาะช่วงเขาไปเอานั่นแล้วก็ประมาณตีสามนี่แหละตีสามกว่าๆ
โอ้
ตีสามกว่า ๆ สั่วสิเอาแล้วเนาะ แต่ว่าหั้นเข้าไปเอาแต่ อั่น อาจารย์นำกัน บ่ให้ไผเข้าไป คือว่าท่าเอาเลขข้างนอกเลย
แม่นครับก็ไปอยู่กันเก้าคนนี่ละ
อืม
ไปกันทั้งหมด
เข้าไปในป่าช้าเก้าคนค่ะ
แม่น เอาแต่พวกลูกศิษย์เรียนนำกันนี่ละ
อืมค่ะ
ที่บอกได้สอนง่ายนั่นละ
คันแม่น อั่น คือว่าห้ามไผรบกวนเลยเวลาเอาเลขแสดงว่าทีมงานก็เข้ายากเนาะ
แม่น แม่นครับ
ค่ะ
อืม
เข้ายาก
เข้ายากบ่ให้เข้า
ถ้าเป็นยามกลางเว็นนี่สามารถเข้าไปได้ทุกคนแต่บ่ให้ใช้เสียงนะครับ
ครับ
อืม บ่ให้เว้าเลย
ครับผม
บ่ให้ท้วงให้ทักเลยแม่นบ่ค่ะ ยามเอาเลข
ครับเห็นตัวใดก็บ่ต้องเว้าให้ออกมาเว้านำกันเห็นนำกันหมดทุกคนนั่นล่ะแต่ในช่วงเขาเป็นตอนกลางเว็นนี่ไปได้แต่เป็นตอนกลางคืนลางเทื่อไปเหยียบเครือไม้ก็ว่าเป็นงูอะนะก็เลยบ่สามารถเฮ็ดได้เ
อืม
ครับ
สียง
อืม
ก็ไปเมื่อคืนก็ดีอยู่ญาติพี่น้องมันก็ดีอยู่เพิ่นบ่ได้เข้าไป
เป็นหยังคือได้เอามื้อคืนนี้ค่ะ คือ
เมื่อคืนมันเป็นหัวปีท้ายปีเป็นวันดีวันพฤหัสนำเนาะ
โอ
โอ้ ได้จังห้วะเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับผมมันเป็นใส่จังหวะว่าครูบาอาจารย์มันให้เฮ็ดหัวปีท้ายปีวันพฤหัสหรือวันอังคารนะต้องเฮ็ดไว้บ่ต้องท่าสิบสี่สิบห้าเนาะ
อืมค่ะ
เป็นหัววันดีนำ
มันเป็นมื้อดีพอดี แล้วก็ได้ไปแก้เนาะค่ะ มื้อคืนนี้
ครับผม
ก็เลย อั่น ได้แนวทาง แนวทางนี่สิเป็น รัฐบาลกับรายเดือนบ่
อื่น ๆ
โอ๊ย รายวันบ่รึ
อื่น ๆ
อื่นอื่นเนาะเอ้า
ทุกๆเดือนล่ะครับคือว่ามื้อแลงเลขตัวใดออกเราก็สามารถซื้อได้เนาะ
ครับผม
โอ้ ได้เทิงเลขมื้อแลง ได้เทิงรายเดือน
ครับผม ทั้งทั้งรายเดือนวันที่สิบหกนำนี่ล่ะครับ
สิบหกมกราเนาะค่ะ
ได้หมดนะ
ถ้า
ได้หมด
ถ้าข้องใจก็วันวันที่สิบสองสิบสามให้โทรมาหา
บัด
LINE เอ่อเช็กมาหาอีกเทื่อหนึ่งว่าตัวใดยังอยู่คือเก่าบ่จั่งซี้นะครับ
อื มค่ะ
ครับผม
มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปจักตัวหนึ่งสองเราก็จะได้ชี้แจงออกไปนะ
ครับ
ค่ะ
ประมาณที่สิบสองสิบสามนี่ล่ะ
อืม
ก่อนหวยออกเราจะได้ชี้แจงเพราะว่าแต่ละมื้อนี่มันมันบ่แน่นอนนะ
อืมคือ มันต้องปล่อยสองรอบแม่นบ่ค่ะ
แม่น
มาฟันธงใกล้ออกอีก
วันที่สิบสองในสิบสามเช็กมาอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
มื้อสุดท้าย อืม
ครับ
บัดนี้ อั่น เบอร์โทรเอาหลังไมค์กับแอดมินก็ได้เนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยว
ครับผมได้ครับได้ครับบ่ใช่
อืม
เดี๋ยวจะลงในคลิปเลย
ปัญหาครับ
บ่ ลงไว้ในคลิปโอปอสิลงให้ในคลิป
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะ อ่า
ค่ะ
ทำภาพนิ่งไว้ เบอร์โทรไว้ในคลิปเลยครับ จะ เอฟ ซี จะได้เห็นนะครับ
ครับผม
ค่ะ
เพราะเมื่อวานไม่เห็นเบอร์โทรไลฟ์สดเนาะเมื่อวาน
มื้อวานไลฟ์สด
ครับแต่ว่าให้ผมโทรบอกผมบ่สามารถโทรบอกได้เนาะ
ครับ
เพราะว่าคนออกหวยออกเบอร์นี่ผมก็ยังบ่สามารถซื้อได้เนาะ
ค่ะ
ครับ
โอ้ ต้องโทรถาม
ทางเดียวต้องทักมาหาผมเนาะ
คือพ่อ
ถึงจะให้ได้
พ่อไปทำเนี่ย แต่พ่อไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับผม?
ผมซื้อไม่ได้ถ้าผมซื้อมันไม่ออกครับ
โอ
โอ้ คนเอานี่บ่ให้ซื้อบ่ค่ะพ่อ
้
ครับผมคนเฮ็ดบ่ให้ซื้อเด้อ
โอ
ครับ
ซื้อได้คือญาติพี่น้องญาติโยมนั่นล่ะคือผมซื้อบ่ได้
้ อ
อื
ม
ม
ปัจจัยก็อยู่ญาติโยมพี่น้องนั่นล่ะ
ความ
ครับ
บ่ได้สามารถเรียกร้องหรอก
อืม ค่ะ
อืม อันนี้หมอผีเขมรนะครับ
คือว่าซอยปลดหนี้ปลดสินกันเนาะ
อันนี้เป็นเคล็ดเลยแม่นบ่ค่ะ
อืม
คือว่าผู้เอาเลขนี่บ่สามารถซื้อได้
แม่นครับเป็นเคส ครับผม
ก็สิให้แต่ญาติพี่น้องหรือว่าเมียจั่งซี้ซื้อได้อ๋อลูกเต้าซื้อได้แม่นบ่ค่ะ
ได้อยู่ครับตัวนี้ได้ ได้ครับ แต่ให้โทรบอกก็บ่โทร คันบ่ถามก็บ่บอกนะครับ
โอ
ถ้าพ่อ้ซื้อเองนี่มัน มันสิบ่เข้าบ่ค่ะ
มันบ่เข้ามันจะเพี้ยนตัวหนึ่ง สมมุติว่าได้สามสองมันก็สิ คันบ่ออกสาม สามหนึ่งก็ออกสามสี่จั่งซี้นะครับ มันจะเพี้ยนอยู่ตัวหนึ่งโลดนะ
ครับ คือเลขพ่อนี่ก็คือว่า เพี้ยนอยู่ตัวหนึ่งบ้าง ใช่ไหมครับ
บ่
บ่ให้
ให้ซื้อขึ้นซื้อลงด้วย
สามารถบอก ครับ ให้ซื้อ
อ๋อ
โอ้
ขึ้นซื้อลงบ่สามารถว่าล่างบนเด้อ
ครับ
ค่ะแต่ว่าเลข
อืม
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกเพิ่นว่าให้ระวังไว้นำแหน่
ก็บ่ โอ้ แต่ว่าหั้นเลขคุณพ่อก็ซื้อ ก็บ่หลายตัว ก็พอกลับขึ้นลงได้เนาะค่ะ
มันบ่หลายดอก เป็นโลดเป็นเลขคุ้มเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขขุนเดียว
สามตัวหมุนหน้าหมุนหลังเอาเนาะ
แล้วเมื่อคืนได้ตัวไหนพ่อเอา
เมื่อคืนนี้ได้สามเก้าหกเนาะ
สามตัวบ่
สาม สามตัวเลยเปล่าพ่อ?
ครับสามเก้าหก สามเก้าหกเนี่ยให้ซื้อสามเก้าเก้าหก
ตัดเอา
ครับหกเก้าเก้าหกหกเก้าเก้าสามให้หมุนเวียนไว้นะครับให้กลับไปนำแน่เนาะ
ค่ะ
หมุนเวียนอยู่ในนี้เหรอครับพ่อ?
ครับให้หมุนเวียนในเลขสามตัว
อืม
ครับ
แต่บ่สามารถบอกว่าตัวใดสิออกล่างบน
ครับ
แต่ในไพ่สามตัวนี้เนาะ
อื
ค่ะ
ม
ซื้อได้ตั้งแต่เลขมื้อแลงทั่วไปเป็นเลขอิหยังกะยาเนาะ
ครับผม
มื้อแลงก็ซื้อได้เด้อค่ะพี่น้อง
เลขตัวนี้สามารถเป็นเลขวันที่สิบหกนำนะครับ
จับ จับ จับยกหันทางหน้านี่ก็ได้ค่ะ
ครับ
อืม ค่ะ
มันเป็นสามารถวันที่สิบหกก่อนจะซื้อให้โทรมาเช็กก่อนประมาณวันที่สิบสองสิบสาม
อืม โทรมาหาพ่อได้ตลอดยี่สิบสี่
ว่ามันจะเพี้ยนตัวใด ครับ
ชั่วโมง
เพราะว่าผมจะเอาไปซองวันที่สิบถึงสิบเอ็ดไปซองไปซองเบิ่งอีกว่ายังอยู่บ่นะครับ
อ๋อ พ่อ พ่อต้องไปส่องอีกเปล่าครับ?
ครับต้องไปซองเบิ่งซองเบิ่งว่าเลขตัวเก่านี่อยู่บ่จะสามารถบอกได้ว่าอยู่แท้
เขาเอิ้น ต้องไปย้ำกันอีก
ไปย้ำอีกไปซองเบิ่งอีกนะครับ
อืม
บ่แม่นให้แล้วแล้วไปซื้อเลยได้
อืม
เพราะว่าวันที่สิบหกหวยออกหวยใหญ่ออกหวยไทยออกเนาะ
ครับ
ค่ะ
วันที่สิบนี่ผมต้องไปซองว่าเพิ่นยังอยู่บ่
ค่ะ
ถ้าเพิ่นบ่อยู่ก็ให้โทรเช็กมาบางคนว่าเออโอเคเพิ่นให้มาแล้วไปซื้อมันสิเสียใจเนาะครับเนาะ
อืม ครับผม
ต้องให้เช็กเข้ามาอีกเทื่อหนึ่ง
ครับ เพราะวันที่สิบพ่อต้องไปส่องก่อน
ผมต้องไป ครับผม
อืม
วันที่สิบหรือสิบเอ็ดนี่แหละ
ครับ
เลือกมื้อเลือกยามคือกันเนาะ
บัดนี้ อั่น เอฟ ซี นี่คือจะ LINE เข้าหาบ่ได้เนาะค่ะคุณพ่อ ว่าโทรศัพท์พังเนาะ
แม่น
LINE บ่มีค่ะ
เล่น LINE บ่เป็นอยากให้เป็นเบอร์ ขอเป็นทางเบอร์ซะ
อืม โทรเอาซะ เพราะว่า LINE มาเพิ่นก็ใช้
เล่นบ่เป็นนำแหน่แล้วก็ใช้บ่เป็นนะครับเว้าตรงๆโลดครับ
<chuckles> ค่ะ เทิง LINE ก็พัง
เดี๋ยวจะเอาโทรศัพท์ให้ดู <chuckles> แตกหมดแล้ว
ครับผม
<chuckles>
เออ มัน แต่โทรศัพท์มันแตกเนาะ มันเก่าแล้วก็
โอ้
แต่ว่าหวยตัวนี้เนาะผมเว้าตรงๆเลยเนาะซื้อน้อยได้น้อยซื้อหลายได้หลายบ่ซื้อบ่ได้เพราะบาทนะครับเด้อ
โอ้ <chuckles> ค่ะ
เฮ้อ เอาใหม่ดิ
แนวทางเนาะค่ะเนาะ
ได้ปลดหนี้ปลดสินเนาะครับเนาะ
ค่ะ ย้ำว่าเป็นแนวทางเด้อค่ะพี่น้องป้องปาย
ครับผม
ย้ำว่าเป็นแนวทางนะคะ
เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ เนาะ
เอ่อ อัน อัน อันนี้ผมจะไขข้อสงสัยให้นะครับผม
คันซื้อก็พอได้ปลดหนี้ปลดสินเพิ่นล่ะ
<chuckles> โทรศัพท์มันเล่นไม่ได้ครับผม มัน มัน มันแตกหมด <laughs>
ใช้บ่ได้ล่ะครับ แต่ว่ารับได้อยู่ดอกครับ
<laughs>
ครับเนี่ยครับคือเหตุผลนะครับผม
<laughs> โทรผมยังสิบ่ได้เลยครับ
เนาะ นี่คือเหตุผลนะ <chuckles>
ครับผม
อืม อย่า LINE มาเด้อค่ะ อั่น โทรเอา
ครับ โทร โทรหาพ่อเลยนะครับผม
อืม
คนก็บ่แม่นคนสิมีหยังเนาะผมก็บ่
เนาะ
ปกติผมจะอยู่ตามป่าตามดงตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ พอดีมื้อนี้เพิ่นมานี่นำก็เลยได้อยู่บ้านนำแหน่เออก็ถึงว่าเออให้เพิ่นมาขอความร่วมมือก็ให้เพิ่นนะครับ
อืม
เพราะว่าเราปลดหนี้ปลดสินช่วยพี่น้องนี่ล่ะ
ครับ อืมเป็นแนวทางนะพ่อเนาะ
อืม ค่ะได้ก็
ครับผมส่ำหนึ่งหาตัวผมยากอยู่ดอกอยู่นำป่าพู้นล่ะ
อยู่ในป่าช้าเปล่าพ่อ
ครับผม
เอาพ่อไปนอนในป่าช้าเปล่าครับ
บอก ส่วนมากเขาออกไปทุ่งไร่ทุ่งนาจะนอนนำป่านำดงในดอนนั่นแหละครับ
โอ
ถ้าไปหาในเถียงไร่เถียงนาบ่เห็นดอก
้ ครับ
อืม
จะมักนอนแบบนั้นเนาะครับ
หาบ่พ้อเด้อค่ะเด้อ
ให้มีหยังก็ให้โทรเอาตามเบอร์เด้อครับเด้อ
ครับ
อ๋อ ค่ะ
เนี่ยดูสภาพเครื่องเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็โทรได้ <chuckles> โทรได้แต่
โทรได้อยู่ครับมัน
แต่อย่า LINE เนาะค่ะพ่อ
LINE บ่ได้ดอกมัน
LINE บ่ได้ดอกค่ะมันมันบ่เห็นแล้วล่ะ
บ่สามารถนี่นะ
ครับ
ครับผม
นะ ค่ะ
อ๋อ ขอขอ
ขอบคุณพ่อหลาย
ขอบคุณพ่อครับ
ๆเด้อค่ะ
ครับสวัสดีครับขอให้โชคดีทุกคนเด้อผู้ใดเล่นนำผู้ใดติดต่อผู้ใดติดตามเด้อ
สำหรับแนวทางต่องวด
คร
ปลดหันี้ปลดสินให้ครับผม
บ ครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางของพ่อชัยนะครับผม ครับ สายเขมรนะครับผม เป็นหมอผีเขมร นอนอยู่ในป่าช้านะครับผม นี่นะครับ เอฟ พี เอฟ ซี ครับ ไขข้อสงสัยนะครับ ทำไมไลน์พ่อถึงเข้าแล้วก็หลุดเข้าแล้วก็หลุดนะฮะ คือโทรศัพท์เป็นแบบนี้นะครับ เอฟ ซี ครับ ครับผม อ่า ตัวเลขพ่อได้ต่องวดแล้วครับ สามารถไปซื้อได้ทุกอย่างนะครับผม นะครับ เอาสนับสนุนรัฐบาลเรานะครับ เอฟ ซี ครับ ครับผม ใครที่ อ่า ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องโอปอพารวยและทีมงานนะครับ อ่า ทีมงานก็ยังอยู่อุบลราชธานีเหมือนเดิมนะครับผม ยังไม่ได้กลับอุดรเนาะ ก็จะหาแนวทางเด็ดๆดีๆจากทางฝั่งนี้ไปฝาก เอฟ ซี กันเช่นเคยนะครับผม แต่ทางนี้ก็เด็ดใช่ย่อยนะครับ เอฟ ซี ครับ มีอาจารย์เด็ดๆดังๆหลายท่านนะฮะ ครับ เอาคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ เดี๋ยวเรามาหาแนวทางมาฝาก เอฟ ซี กัน สวัสดีครับ